สวัสดีชาว BS ด้วยนะครับ เนื่องจาก ผมอยากที่จะ comeback มา BS แบบเต็มรูปแบบแล้ว แต่ว่า comeback ออกมาได้เต็มตัวได้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่า เนี่ยตอนนี้มันมีอัปเดตฮาโลวีนอยู่นะครับ ซึ่ง ฮาโลวีนเนี่ย มันส่งผลทำให้ ping สูงขึ้น และเราก็จะเจอ lagger เยอะมากขึ้นนะครับ เอาง่ายก็คือเราจะเจอคนที่ยิงไม่ตายเยอะมากขึ้นนั่นเอง มันเลยทำให้ผมกลับมาแบบเต็มรูปแบบไม่ค่อยได้ แล้วก็ ขาดทองในการเปลี่ยนชื่อสร้าง clan แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลย แล้วทีนี้ผมลองคิดว่าถ้าเรามัวแต่มารอแบบนี้มันก็ไม่ได้แล้วใช่ปะล่ะ ผมเลย จะมาสอนเล่น ด้วยแบบ คลิปวิดีโอที่ผ่านมาทั้งหมดของผมที่ถ่ายลงมานะครับ ผมจะสอน trick ผ่านคลิปนั้นๆเลย ที่เป็นคลิป gameplay นะว่า ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้อง วัดแบบนี้ทำไมต้องวิ่งออกไปแบบนี้ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันดีกว่าใน คลิปหน้านะครับ เพราะว่านี้เป็นแค่ การแถลงการเฉยๆว่าจะทำ ผมรู้แหละว่ามันยังมีคนเล่น BS อยู่แหละแต่ว่าน้อยนะฮะ น้อยมาก ใจจริงผมอยากให้เกมนี้มันรุ่งด้วยแหละ ผมอยากให้มันดัง คือมันก็เป็นเกมที่ดีหรอก แต่ว่า ด้วยการเข้าหาแล้วก็พวกเกมอื่นๆที่มันแซงหน้า BS ไปแล้วมันทำให้ BS ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะครับ อย่างแฟนออฟกันเนี่ย ลงคลิปไป คลิปแรกคนดูต้อง 478 นะฮะ ลง Block Strike นี่แบบ ดูมากสุดก็แค่แบบ 91 หรือ ประมาณ 200-300 ขึ้นนะฮะ เพื่อ ความฝันของผมนะครับ ก็คือการที่จะได้แบบเห็น Block Strike แบบมีการแข่งขันในประเทศไทยบ้างอะไรแบบนี้ หรือว่าแบบมีเป็นที่แบบเป็นที่รู้จักอะเอาง่ายๆคืออยากให้มันเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนนะฮะ มันเป็นเกมที่ดีนะ ผมจะทำให้มันถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้ ซึ่ง ก็ต้องขอความร่วมมือจากคนดู คลิปนะครับ ว่าชอบคลิปผมหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบก็ dislike หรือว่าปล่อยผ่านอะไรก็ได้ คือขอแค่แบบแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ตัวเองชอบและไม่ชอบก็ได้ครับ ผมจะได้เอา ความผิดพลาดไป พัฒนา ตัวเองให้ดีขึ้นนะฮะ อย่างเรื่องการตัดต่อเนี่ย ผมยังตัดต่อออกมาได้กากๆอยู่เลย เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ทุกคลิปเลย เอามาเปรียบเทียบว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องทำอย่างนั้นอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะอย่างน้อยคลิปที่ผมสอนทุกๆคลิปเนี่ยมันยังพอมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะฮะ อย่างเช่นคลิป สอนเล่นยิงไงให้แม่น อันนี้ก็มีคนดูเยอะเยอะถุยเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเพราะมันไม่ได้เป็นที่รู้จักฮะมันเลย ได้เยอะมากสุดแค่นี้ แต่ถ้าจะให้เยอะสุดๆเลยเท่าที่เคยทำมาก็คงเป็นคลิปนี้แหละฮะ นี่สอนเล่นเริ่มเล่นใหม่ควรเริ่มยังไงดี ซึ่งมันเป็นแบบเป็นคลิปแนวไกด์นะฮะผมก็เข้าใจแล้วว่ามันจะต้องมีคนดูเยอะแน่นอน แต่มันก็ยังเยอะไม่สุด ผมเลยมีจุดประสงค์ และ ความหมายเป้าหมายใหม่นะครับที่จะ ทำให้ BS กลับมาดังในประเทศไทยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแต่ว่าจะลองพยายามดู โอเคแถลงการไว้เท่านี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าก็เป็นแบบคลิปสอนอะไรแบบนี้โอเคฝันดี